พี่ชาย ฉันกำลังจะแต่งงานนะ
เฮ้ยยินดีด้วยแต่งงาน
แต่หมอบอกให้ฉันไปตรวจพาหะทาลัสซีเมีย
นี่วันแต่งงานต้องถักผมเปียด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ฉันจะไปตรวจพาหะทาลัสซีเมียน่ะ
ไปฮันนีมูนกันที่มาเลเซีย
พี่ชายไม่ฟังฉันเลย ฉันบอกว่าหมอให้ฉันไปตรวจพาหะทาลัสซีเมีย ทำไมต้องตรวจด้วยอ่ะ
ก็โรคทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคเลือดจางที่มีสาเหตุเกิดมาจากความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงทำให้เม็ดเลือดแดงมีอายุสั้นกว่าปกติและถูกทำลายได้ง่าย ผู้ที่เป็นพาหะหรือมียีนแฝงอยู่ก็จะไม่แสดงอาการ แต่จะสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ จึงควรไปตรวจเพื่อวางแผนการมีบุตร
แล้วมันจะตรวจนานไหม
ไม่นานหรอก หากไปตรวจที่โรงพยาบาลที่ใช้ iLab Alpha t o แล้วเนี่ย ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นชุดตรวจคัดกรองพาหะอัลฟาทาลัสซีเมียแบบ IC Strip Test ว่ามันสะดวกรวดเร็วใช้ง่าย อ่านผลได้ด้วยตาเปล่า รู้ผลภายใน 3-5 นาที
ดีจัง ฉันจะรีบไปตรวจพาหะทาลัสซีเมียนะ
ฮะ นี่กลับมาจากฮันนีมูน จะไปประกวดอะคาเดมี่ฟาเนเชียเหรอน้อง ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
ฉันว่าพี่คงหูเสียแล้วล่ะ
ฮะ ฉันว่าพี่คงหูเสียแล้วล่ะ มามันก่อน
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย